ขออนุญาตบาทคำว่าที่ชุมเจ้าเสียมาใส่กลางคืนไปชื่อใส่ก่อน เขาอยู่แล้วบาทนี้ แล้วก็แม่ประหยัด
บ่เป็นตาย้าน
นะบ่ได้ย่านเนาะก็
ไป
น้ำไตได้สุด
ไปไหนไปได้
ไปได้
ไปแหละ
เอ้าสิว่าชานบานเฮ็ดได้จังว่าสินำมันไปฮอด
มันต้องไป
ไม่เท่าก็ยังไปได้
แต่ไม่เท่าคนยังไปนำลานตัวเขาพิเศษผู้
เอ้าเก่งแท้เนาะ
ไม่เท่าใหญ่เขาผู้เสียแม่ผม
กับลุง
ได้จักทางบัดนี้
โอ
เออ
แต่
้
พลังเนาะ
ว้าเท่าเห็นผู้จักว่าเฮา
แต่ว่าไกลไกลชังน่ะ
จักว่าเฮาอีก
คือวันพ่อเฒ่า
คนมีพลัง
อยู่ในเฮือนนี่ยังไปนำลูกอยู่กรุงเทพ
เอาแล้ว
ไปนำเบิดได้
ไปแล้วไปจากทางมา บ้านนี่ไปนำลูกแล้วไปจากทางมาโทรมาบอกว่าแม่เอ้ยว่า เจ้าไปมอไปยามบ่แม่แม่ลูกไปยะไปมอดอกไม้แหละ
แปลว่า แม่นอีหลีบ่
ของงมวยนี่แหละ ว่าพ่อไปนำ
แม่นได้ว่าคันให้กินข้าวกินน้
แล้วสู้ไปยังว่าหับผ้าเข่าแต่งผ้าเข่า
อืม
ำพอกินข้าวกินน้ำได้แม่นแท้ได้
หับแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วสู้เอาเงินให้เราจ้างรถมาเพราะว่า แล้วก็ชักลมชักยาก็เช่าบาทนี่
เอาแล้ว
เอา
แล้วอันเมื่อคืนนี่รับพากัน รับอยู่บ่อัน
เขานอนไปแล้ว
เจ้าน้อยนะ
บ่ายสองโมง
ชุดนี้หายังแต่แม่นี่แหละเขาล็อกแรกอยู่ลำนี่หัน
บ่ายสองโมง
เรือจะไม่เท่า
แม่น
อ๋อ
บ่ายสองโมง
พอดีครบมือแล้วเสีย แล้วก็เลย
อยู่อันนี้ก็เรา
มาบอก
พระสุนทรเสียนี่ได้เป็นทิศหรือบ่
ว่าแม่ว่ายัง
มื้อนี้
ได้นี่นะ
เอาก็แล้ว
แหละมื้อเราเสียน่ะ
เออ
เอ
หอดขวบได้หอด
มื้อนี้แหละ
อ
ทิศนี่แหละได้มาทิศนี่แหละ
ขวบ
อ่าน
หอดขวบเราเสีย
วันจันทร์ก็
ถึงเติบแล้วเด้
จะแรง
แล้วแหละวันที่
เนาะ
วันจันทร์ก็ปุ่ง
เสียน่ะ วันจันทร์กระบงนี่แหละ
เดี๋ยว จะแรงหกโมงเลยเราเสียวันผิด
หมาสี่โมงสหา
หกโมงโอ้
สี่โมงห้า
หกโมง
เอาอีแหละแบบนี้
อืม โอ้ย
ก็เลิกโรงเรียนเข้ามาแต่เงินในตัวอีก
หกโมง พออันนั่น อาจารย์แก้วหันไปเสนอเลย หกโมง หกโมงเราเสียหันอืมไปเสนอคนนั่นน่ะ ไปเสนอพระบ้านที่ยังหันหกโมงเรา
โอ้ตอนไปแจ้งเพิ่นน่ะบ่
เออไปแจ้งคนหันเราเสียนะเออหกโมง
แล้วเสียคักตอนหกโมงว่าซั่นซะเนาะ
ไปขาด
แม่น
ซั่น
นั่นแหละจังหวะ
หากับปรากฏการณ์เมื่อคืนนี่พี่น้องสุดท้ายแล้วก็มาบอกลา
นะ
พอสิบอกเลขแหน่บอกลากันเนาะ
บ่จักดอกเรา
นั่นแล้วก็มาบอกเลยบอกเบอร์กับใครแน่
เลข
ส่งลูก
อันนี้บ่ได้ย่านบ่นี่น่ะรับบ่
รับแล้วนอนแล้ว
อ๋อเด้อ
โอ้ยอันนี้ไปยากนะสิบสองโมงก็บ่ไปดอกค่ะมัน
อืม
เอาแล้ว
อืม
เรา จังได๋จังบ่ย่านหยังเนาะ
เจ็ดสิบสองโมงก็ยังมา
อืม
บ่ยากอันนี้
อ๋อ
เนี่ย
ก็เป็นยังเถอะมันไม่จังญาติเลย
เว้า เว้า กระดอกกระเดี่ยแท้นี่พี่น้องบ่ย่านหยัง
ญาติ
คือเฮาสิบเอ็ดสิบสองโมงสิไปได้
ก็แม่นสิบเอ็ดสิบสองตีหนึ่งตีสองห้าชานไปบอก
บ่ ปกติ ปกติหลังจากพอตู้ชุนตายนี่มันเรานี่ รับสบายอยู่แต่คุมื้อเนาะ เอาแล้ว
บ่ย้านหยังเนาะ
แสดงแล้วเราบ่ได้คิดหยังหลายนี่ <laughs> คนกินอิ่มนอนหลับอีหลีนี่เนาะ
ถ้าแม่นี่นอนมารับ นอนมารับคืนหนึ่งก็นอนมารับขอก
เขาคอแข็งๆแล้วบ่รับมันลมพัดบ่
หมอว่าแม่นี่นอนมารับหันเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนี้แหละอืม
ค่อยว่า คันเจ้าจอบมึงข้างอาจสิมีขี้เกียจคาบมึงไม่ได้มันตอนบ่พังบ่แม่นบ่
เออบ่มีแม่เยืองเบิ่ง
บ่มีหยัง
อ๋อ
เขาว่าเขาว่าเดินทางในน่ะก็แม่ไปเยี่ยงเบิ่ง
แล้วร้อนอีหลีบาน
ยันว่าเราไปนอนอยู่หันก็ไม่เห็น
เฮ็ดได้เจ้าที่นอนผู้เดียวได้บ่เอาไปแล้วนอนผู้เดียวลองเบิ่ง
เราก็นอนเสีย
ไปบอกเลยได้
อืม
เสียนั่นบอกเลยได้
หาก็ได้ยินคืนนี้อยู่แต่เก่าบ่เคย
อืม ตู้ประตูบ่เห็นไปบอกข่อยอันนี้เพราะว่า หรือว่าเป็นน้ำเฮานั่นบ่
เนี่ยเรามาบอกลูกเราเนี่ยเราหูเมื่อว่า
หรือว่าเราอัน
เรารู้จักว่าเราตายเรามา
เฮาไปคนเข้าเมื่อยแล้ว รับคักแล้วเราบอกบ่ได้บ่เมื่อคืนนี่
ยันเราหูเมื่อหา
<laughs>
หาแล้วยันหูเมื่อแล้ว
เดี๋ยวเรายังสิไปบอกอยู่ดอก
ทางที่นี้เรา
บอก
บอกในฝันก็ได้เด้อประตูเด้อจะไปบอกไปว่าก็ก็แก๊กๆดูได้
เออ
เป็นตาย้านได้
บ่ได้
เดี๋ยวเราเข้าเฮือนบ่ได้แล้วก็เคาะน้ำบ่หันแหล้ว
ก็ อืม
<laughs>
เคาะ
ตอกคือเราตอกจะเอาอะไร
ไปบ่ได้ดอก
ป๊อก ป๊อกชามบาท
แต่ละถิ่นก็มีเจ้าที่เนาะ
เออ
เพิ่นรักสมรักษา
มีแต่พันน่ะแล้วมีแต่พันน่ะแล้ว
ไปแต่ว่าไปเข้าบ่ได้
เอ้ย
นี่จะมันก็ต้องความผันเลยครับแต่เราเสียบ่เคยผัน
เออ นี่ นี่เฮือนเราเอง
โอ้
อันนี้เฮือเราเองเราก็มา
เราเป็นห่วงเฮือนเรา
เราต้องมาหล่อ
โอ้ย
เลยทำเป็นคนเลยเฮือนกับเฮือนกูดินกับดินกูคือเรา
แหลกอย่างนี้ให้
มา
เว้านะ
ของเราบ่
เป็นห่วง
ไม่
เราคือสิ
แหละ ปกติได้
อืม
ไปก็แบบบ่ให้เรามีห่วงซะบัดนี้
แม่น
มีผู้หักสมหักษาล่ะลูกกับเมีย ไม่เท่ากันหักษากันช่วย
โอ้ยนี่แหละยังไม่ได้มือเฮือนไม่เท่าอยู่น้ำโลกโลกอยู่นี่
โอ
อ๋
้
อ
ทำสิเมื่อบัด
อยู่นี่แหละหนึ่งข้าวให้กินอยู่นี่
อืม
นึ่งข้าวกินน้ำแตงอ่อนอยู่นี่แหละเปิด
โดยโดยโดย
บริป้าเขาคำสิป้าบริได้ชองไม่รู้
ลืมตาดิ
จักหน่อย จักหน่อยมีแต่ลูกนอนอยู่ผู้เดียวอันนี้ย่างไปดำทางก็เป็น
เออ
บางคนมักไปกลางคืน
ไปเพื่อเรา
ไม่ได้
มีขอบคุณมาก
ไปนี่แหละไปมันก็มาเฮือนแล้ว
มีผู้จำกัดได้อยู่เนี่ย
อืม
นั่นน่ะ
หัวกินจะหัว
กี่โอ้ยมันมาอยู่ ลูกเห็นว่าลูกมาแต่ละเถื่อไม่เห็นพ่อมีแต่เราแล้วอยู่
อืม มีผัว
อันนี้เชื่ออืมมาไปแล้วบาด
นี่พันบ่มีผัวแล้ว เอาเบิ่งบาดนี่ เขาเฮ็ดเจ้าสุดเนี่ย
อืม
ก็ว่าโอ้ย
ปรากฏการณ์พิเศษพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่จักนี่เนาะว่าพ่อมาบอกลานี่
แล้วเลยแหละมันหูอย่างดอกนั่นนะ
รับเบิดแล้ว
ทำนี่ให้มันต้องหูอันนี้โอ้ย
แล้วบ่มีส่งขายาวเสื้อแขนยาวบ่นางอ้อย
นี่อยู่ของแต่มันลง
บ่นุ่งเนาะ
นี่บ่ลง
มันจะหนูเสือ
บ่ลง
นุ่งเด้อเจ้าใหญ่เป็นสาวใหญ่กว่าแม่ได้นี่นะ
แขนยาวส่งแขน
บ่แล้วบางได้ก็โตมัน
ว่าแม่
เนาะ
คือคือ
สิบปีเลย
น้ำหนักกว่าแม่แล้วเนาะบ่
อืม
สิบเอ็ดปีแล้วบ่จัก
โอ้ฮะ มันคนใหญ่
พอได้แล้วยังบ่จักทีบสิล่ะ
มันบ่จักหนังว่าอะไรได้ก็ชื่อๆอยู่
มีอันทีมงานข่อยผู้หนึงเราสัมภาษณ์ได้นี่
อืม
ถ้าข่อยบ่ได้รับบ่ปากนำ
เราบอกว่าบ่หยัง
มีแต่เบาจ้อยเนาะ
เออ
เป็นอะไรกับเบาจ้อยยังบ่รู้อยู่ได้นี่
ของเขาว่าก็ไม่ได้หัวซื่อๆแต่แม่เท่าให้นี่มันก็ยังมาตอบว่ายังมันก็เบิ่งหน้าเจ้า
หรือว่า บ่จ้อยแล้วบ่เป็นตาย้านบ่ถ้าข่อยเป็นตาย้าน
ให้ให้มันก็เบิ่ง
มันมาตอบว่าหยัง
เบิ่งเจ้าตาบ่พัก
ไผให้ก็แบบว่า
อืม
บ่จักว่าหมู่ให้ว่าได้
บ
แล้วบ่ฮู้จังนะ
่
ลางเทื่อแม่อยากให้มันบอกบอกว่ามันจ้องหน้าเจ้าอยู่เขาชุกครัว
อ๋อ เออ ถ้าจุมเจ้าบ่ได้มีไร่มีนาจักคนเราเลยบ่ได้บ่ได้ไป
บ่
บ่มีได้
เกี่ยวข้าวเนาะ
ไม่ได้ไปเลยเรียกว่าสิ
อ้าว
พอแต่แม่
ไปอยู่
สบายเนาะ
บ่พามีนะ
สร้างว่าวถ้าบ่มี
ไม่ได้ชม
เจ้าก็บ่จ้างคนไหนไปเกี่ยวข้าว
ให้มีนะ
สร้างมันยากหลายเนาะ
ว่าสิไปอยู่ได้เขาจ้างว่าสิให้ให้
ขึ้นเยอะ
ม
เพิ่นีไปอยู่จังมือ
มีแต่ไปจ้างหมู่นะมันคนบ่มีนาหาจ้างนะ
เออ
น่าอะไรเถอะ
แปลว่าสบายนะคนบ่มีนานี่
ก็บ่ได้สบายเลยลูกไปซอยหมู่เลย
สบายบ่สบายนิดนึงก็ทุกข์นิดนึง
<laughs>
ทุกข์ยามกินมันบ่มีหาหมู่
ทุก ยามกิน
บัดสิ
แล้ว
สิกินนั่นติเนาะมันยากเนาะ
อืมยามนี้ให้สนุก
แต่มันสบายอยู่แล้วก็เรื่องสบายนะสิสบายพอ
อืมสนุกบัดกินผู้แล้วบาดนี่
ยามฝนตกก็ก็อนุญาตน้ำนอน
นั่นคน
คดอยู่นะ
มันอย่างอันเจ้าก็บ่ได้มีนาเหรอ
บ่
บ่
บ่มีได้ลูก
เอาแล้ว
คนพุ่นใดทางอัน ทางเขากกจิงเนื่องพุ่นใดบ้านดงน้อยหัวคำพุ่นเนาะ
แม่
นะบ้านคอยบ้านสนาม
บ้านแม่ฮะ
อันนี้บ้านสนามไซ
ชัยนี่
อันนี้สนามชัย
ผู้นี้น่ะอยู่สนามชัยแบบอพยพมาไผมามันได้เดี๋ยวนี้นะ
แม่
เออ
บ้านแม่บ้านเกิดเมืองนอนหันบ้าน
เอาแล้วก็
น้อยหัวค่ำ
ดงน้อย
กินข้าวแต่ละปีได้จะเอาข้าวมาได้ใช้กิน
ดงอืมดงน้อยหัวคำชื่อใด
หาเงินซื้อกิน
แม่นังเถื่อเขาได้เงินซื้อแล้วเขาก็ซื้อของเที่ยว
อ่า
ก็คืออัน
เว้า
อืม
เว้าความซื่อว่า ทุกข์ย้อนบ่มีข้าวกิน
แม่
เนาะ
เขาไม่ข้าวกินเออ
หาเงินใช้ที่ก็ยังบ่ใคร
แต่ว่า
อันนี้ได้เงินไม่ได้ซื้อเขา
ทุกทุกทุกเลย มันเขากินเพิ่นบ่ขาดเลยติกล้าว่ามันยัง ถึงสอบเนาะสิบสามโลละหามาไว้ลูก
เกิดหมูมา
ซื้อ
บ่
ให้
มาไว้
แม่นว่ามันสิขาดอีหลีได้บ่เอา
หลังเถื่อเขาอ่อนขาดเคินละ
อ๋อ แบบ
กล้าว่ายังเครื่องสอบเนาะเอากูนี่สิบ่กุ้มแล้วนี่
อืม
แบบว่า
หลังเถื่อ
หามาไว้ลูก
สมมุติว่ามีข้าวมีน้ำกินเต็มเล้าพอมีเงินใช้นะว่าแล้วก็เนาะ
ได้เงินนะลูก
อันนี้บัดเอาไปป้อมใส่ข้าวหัน
ป้อมเขา
มีแต่ไปช่วยหมู่เลย
ได้ไม่ได้ป้อมใช่เขา
เรา
อ๋อ
ช่วยเขายามดำนั่น
บ่ใช่มันหมูป้อมจะเข้าไม่ได้ก็มันบ่ได้กินท้องแห้ง
ลังเถื่อเขาขาดนี่
เออ
อืม
ขาดแรงขาดง่ายนะเขาไปหาพี่หาน้องในบ้าน
อืม
เขาแก้ไขเขาให้
คันยามดำนี่ไปช่วยหมู่นะ
โดยโดยโดย
บอนหาบอนหกมือยามเข้าผู้นั้นก็ให้ผู้นี้ก็ให้เฮาบ่ได้ไปแหงเลย
โอ้ ไปช่วย
แม่น
แม่น
ช่วยกันเนาะ
ซอยดำ
แม่น ยามเกี่ยวนี่ก็ซอยเขา
ว่าไงไปรับจ้างก็ว่าได้นะ
เกี่ยวก็
เอาเหือแห้งไปแลก
แม่นบ่มีผู้ขับรถไถก็แล่นไปซะ
อืม ไถให้เขาเนาะ
แม่น
ใช่เขา
คนเขาคนน้ำแหละ
อืม คือว่าจะเอาหม้อไปส่งกินนี่ส่งแล้วแหละ
แล้วแล้วเปลี่ยนแล้วหมอเขาเปลี่ยนหมอนี่
ส่งเลย ไปเปลี่ยนเอาหมอนะ ว่าคนนี้เขาเอาไปไม่ถือ
อ๋อ
หมอป้าหมอใหญ่ไปส่ง
เพิ่นเอาไปบ่ถือก็ชื่อ
ส่งเขาเป็นหมอน้อย
เขาบัดเขามาเอาเพิ่นหมอใหญ่ไปส่งหมอน้อยเขา
หน่อยเป็นมาบอกโอ้หมอคอยไปเอาให้เขาไปเหรอนางพวัน
<laughs>
นั่นแหละเพราะว่า
ผู้ผู้ส่งตั้งหากผู้ยืมตั้งหากบ่จัก
เขามาเอาเองนะเขามาเอา
เด็กน้อยมาเอา
โอ้
เด็กน้อยมาเอาเองแล้วมันบ่จัก
เองบัด
เด็กน้อยเนาะเอาก็บ่รู้
นิดหน่อยมาเอาแล้วชุมคอยไปนอนมันไม่เห็นเขามาเอา
อืม
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
โทรศัพท์ไปรถเนาะ
แล้วไปเปลี่ยนเอาคืน
เออ
ก็เอาเงาไปส่งคุณแน่พอไปส่งเด้อนางแตงอ่อนว่า
นอน
ไปตัดหญ้าให้หยังแต่ละมื้อนะ
แล้ว
สัญญาชวนอย่าง
ตันหยาชุนยางเขาจะ
เพิ่นจ้างบ่
สวนอย่างเพิ่นหา
ตักแล้วอย่างแม่นเพิ่นหาไปตัดมันมีผู้ตัดเพิ่นก็ผู้เฒ่าคือกัน
เพิ่นหา
เออ
น่ะ บ่มีไผ
มีผู้ชายแหละ
มันมีไฟแล้วเพิ่น
ผู้เดียวลูกไปเบิดเพิ่น
อืมอืมอืม
ผู้มาหาน
อันผู้มาหาอัน
เท่ามาหาหนึ่งนำลูกเราแล้ว
เจ้าหาลูกสาวเพิ่นให้แล้วเพิ่นผู้นั้นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละ
เพิ่นปลูกยาง
บ่เห็นลูกสาวเพิ่นก็ได้
อืม
บ่ได้ติดต่อมาเลย
แม่
เห็นแล้วบ่ได้
เพราะคันเพิ่นบ่เบิ่งคลิปเพิ่นก็บ่เห็นแล้วเนาะ
อืม เอา
เพิ่นบ่ได้ลิ้นคลิป
บ่เห็นแต่ลูกชายก่อน
ยันบ่ได้ลิ้นทิพย์ยันบ่ได้หยัง
แต่ลูกชายก่อนก็ยังบ่ได้เห็นแต่ดนเลย
คำบ่แม่นหยังก็คนบ่เป็นหนังสือแน่ลูกเราหั่น
หลายปีเลย
อืม
บ่เป็นหนังสือบัดคือนางแตงอ่อนคือว่าได้เบิดลิ้นทิพย์
เป็นได้นี่ได้
อืมได้เบิด
เห็นว่า
รุ่นได้ได้เบิด
เฟซเราบ่ส่งหาข้อยน่ะเฟซเจ้าบ่
ของแม่นี่แหละโทรศัพท์แม่
อืม
โอ้
โอ้ธรรมดาเนาะ
รอเฟซแล้ว เห็นส่งรูปนางน้อยให้
อันเขามัน โทรศัพท์เขาอัน
โทรศัพท์
บ่ได้ยินเสียงบ่บ่ได้ยินหยังบ่เขาแล้วมาหาแหละ
แล้วเอามาให้แปลง
มาให้
ป้อเป็นช่างเนาะเดี๋ยวนี้
บีเสียง
อืม
ให้บีเสียง
ตั้งห้านแปลงโทรศัพท์ได้แล้วหรือมั้ง
เออ มันหลอกเสียงแล้วก็เอามาให้ ก็เฮ็ดให้หลอกคน
เป็นหนังสือก็ให้ได้เป็น
เอาก็เป็นได้หนังสือได้เบิด
เป็น เอ้าเพิ่นเป็นผู้สาวเต็มร้อยได้เดี๋ยวนี้
นั่นแหละเขาคือแม่นี่ชื่อแล้วแล้วเขาโทรเอาลูกเลย
อ้าวจมอยู่ได้ผัวเลยดิ
บ่ว่า
เออ
เราเบาหยอกเด้อ
เอาแล้ว
วันนี้เนี่ยจะได้ผัวเลยดิเอาเลย
เราเบาหยอกไร
เอามาหยอกอันคนหยอกนะเช้าคนนี้แล้ว
นี่ดอก
อืม
อืมเจ้าคือ
คุณหยอกค่อยหวาน
คือเจ้าบ่ไปเบิ่งดอกไม้ว่า
อืม
เอาปัวน้อยอีกเอาช่องปัวเบิ่งอ่ะ
ผมบอกคนนี้นะ
ทางคนนี้ว่าเออบ่แม่นมึงจะได้ผัว
แล้วเช้าเพิ่นหลอกเราพังเงินเติบเลย
แต่ตัวเองอยากได้ว่าว่าสมู
เจ้าไปเบิ่งน้องไม้แม่ละสาวเจ้าไปเล่นบัวน้อยบ่โอ้ก็ว่าหัวก่อน้
เอาแล ว
หัวอะไรหัวอะไร
ผัวตายผัวสามมือจะได้ผัวอยู่เลย
บ่ อืมพอแม่นมึงจะได้ผัวบ่
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลหาก่อนกว่าเนาะ
วะ
หัวแล้วบาดนี้สัก
แม่นบ่ทันได้เฮิงอยากได้เลย
เห็นว่าก็ได้
แล้วบุญจึงเอาหัว
แล้วบุญแล้วชิ้นก็จะเหงา
หัวแล้วค่อยฟังเรื่องแต่ว่าเพิ่นสิเว้าอีหยังได้ว่าละเช้าไปเบิ่งดอกไม้แม่บ่ได้บ่บัวน้อยก็หัวแล้วบ่ก็ได้
บ่ยากดอกเรื่องผัวนะคะแนนเจ้าดูอาบน้ำเนาะ
แม่น
เอ้ย
เจ้าเพียงเจ้ากล้วยละมี
ตัวนั่นละมันสำคัญด้วยอาบน้ำ
มัน
เออ
แต่งตนแต่งตัว
พัดซีตัวเองแล้ว
แม่น ชาวตุกเมื่อแล้วบ่ชาวตุกมื้อนี้
เมื่อเกี่ยวข้าว
เมื่อแล้วมันเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวสองคนเท่านั้นแต่เพิ่นก็เนาะ
เออสองคนเพิ่นแหละกับ
คนสาม
ปอด
ย่าเพิ่น
หญ้า
ย่ามาค้าเลี้ยงงัวบัด
<laughs>
สองคนเพิ่นแหละ เออสิจ้างคนจากเมืองเพิ่นน่ะ โทรมาบอกให้เจ้าหาคนหนึ่งเด้อแม่ว่าจะหาคนเหรอ
เพิ่นก็แสนปลายเนาะเพิ่นว่าหากินอยู่เพิ่นกินอีก
อืม เออหากิน
พอได้แบ่งเบาได้อฮะ
เออได้ได้มือหนึ่งเช้าดอกว่ะ
อืมบ่
เขาบ่มีไผเลย
บ่ย้านเนาะแม่เฒ่าเนาะ
บอกแล้วแม่ไม่ได้ใหญ่
หาเยื่องเบิ่งโลด
เอาดูว่า
ถ้ามันยินเขาขอกแคกมันนี่เพื่อนแม่คือกันแม่ลูกโลดนะ
ครบรูปแล้ว ตัดตีมาต่อแล้วกัน อยู่คนเฮงยา
บ่แม่นยังดอกสกี้กับแบ่งที่ย่านมันอยู่ในโฮมนี่ ค่าเท่าค่าเชียร์อะพ่อบ่ย่านเลย
แต่เราบ่ทันเสียเราเห็นเขาปอกเขาแปะเขายังปกเลย
คอยบ่คอยก็ยังขึ้นย่านในตอนเตียงกันกับลาเนี่ยขึ้นย่านแล้วไปหรอ
เถียงกันเลยใด
เตียงกันเลยได้กับคอย
ถึงด่าจะปล่อยกันเลยใด
ตั้งแต่ชาเจี๊ยบพุ่นดอกบ่แม่นอยู่นี่ดอก
ตั้งแต่เฒ่าเจี๊ยบมาอยู่นี่ว่ะ
เราอยู่นะฮัน
เออ
แม่นคอยอยู่นะฮันเถียงกันกับเพิ่น กับเพิ่นผู้เชียนนี่
สาวเจี๊ยบนี่สิอยู่ในไร่นี้นี่แม่นบ่
เออให้นี่แหละ
ไอ้นี่
นี่ให้
นาป้าคน
แล้ว
ต่อกันนี่แหละ
นี้แล้ว
หน้าไผนี่
นาป้าคนนี้แหละนางไพวัน
นาลูกสาวคนนี้แหละนา
ก็น่าลูกสาว
นั่นแหละ
ชาว
เพิ่นนี่แหละ
นี่แหละผู้ใหญ่นี่แหละ
เออนานางไพวันได้อัน
อ๋อ
อืม
นี้ฮะ
อ่าไป
เอาว่าหลายลูกเอ้ยแปดให้หนึ่ง
อยู่
ของข่อยกับปันให้น้ำเพิ่นแล้ว
แต่กี้ก็แต่กี้ก็เป็นดินนางไผวันบ่นี่
เออ
แม่นอันนี้ก็ดิ้นนางไพ
นั่นแหละ
นี่ของข่อยข่อยขอน้ำลานนี่นี่
วันคอ อืมคอ
อ๋อ
เออข่อยอยู่
อยู่อันนี้ก็
อ่
ก่อน
คอน้ำเพิ่นแหละนี่ฮะ
า
ปันให้ลูกให้หลานอยู่แหน่เพราะว่าเขาบ่มี
มันจะมาขอน้ำลาน
พอแล้วฉะนั้นเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่นอืม
แต่เพิ่นว่าเขาผู้อื่นบ่เอาบ่ให้แล้วยังเพิ่นยังคิดสิได้อยู่ยังคิดสิได้จ้อย
แม่นแล้วให้นาเพิ่นเนาะ นาเพิ่นเบิดบ่ชุดเพิ่นน่ะ
บ่น่าจะเจ็ดให้นะเจ็ดแปดให้นะ
ๆแปดให้น้องดอกจะหนีไปนะ เราให้
เอ
บอกกระแป๊กนี่นะเ
ก็ให้เท่านั้น
อ
พราะว่าซื้อดินเขาดิ
งามอีหลีเขา เพิ่นก็ชื่อดินเขาคือกัน
เออชื่อดิเฮือนหลังนี้
โอ้เรากับมาเด้อวงอื่นคือกันนะมา
แม่
อือฮึ
ก็มาจากผู้อื่นแล้วเขามานะแม่นี่นะก็ดี
<laughs>
แม่พามาแล้วก็มาน้ำลูก
แต่ว่าเราผัด
ลูกมันน้อย
ว่าง่ายๆครับเราก็มาแน่เนาะ
เออ
อืม
ข้าลูกเราใหญ่ลูกเอ้ยเราเป็นใหม่เป็น
ได้เงินลูก
ได้
แม่
ก็ว่าได้
น้ำลูกได้แม่น
เอาลูกมีแต่มียิงเนาะ
นี่จะมียิงหมดเขามาทำงานมาได้ได้ลูกเรา
อ๋อ
เออ
ตีแต่บ
เป็นใจแน่เนาะ
อืมตีแต่บโทษมันได้
บ่บ่บ่ช่างใดผู้หญิงก็ได้ผู้มีแต่
อืม
สี่สามคน
ผู้หญิงตั้งเทื่อก็เนาะ
อืม
เทื่อไปแล้วก็หาบ่เห็นก็มีไปแล้วแล้ว
แม่น
อืมบุญไผบุญมัน
ผู้ลังคนก็ห้ามเห็นแต่บุญเลย
อืม
บุญไผบุญมัน
อืม
ลูกเราหาคนลูกแต่พวกกกเราทหารเราขัวกก
บ่ผู้เพิ่นเสียบ่
เออผมเสียอยู่ในบ้านนี่แหละผัวกกคนนั้นมาเอาใหม่เพิ่นได้ผู้นึงอันผู้น้อยแหละผัวใหม่ได้น้ำลูกเราเลย
ผู้น้อย
อืม
ผู้น้อยๆแห้งๆนะบ่อัน
เออผู้น้อยๆอันลูกเอาเงินให้เมื่อนั้นแหละผู้น้อยๆสิบเอ็ดปีแหละมันยังน้อยอ้ยู่
ผู้น้อยๆ โอ แสดงว่าเราอันลูกกับพ่อใหม่นี่ผู้เดียวเท่านั้นแม่นบ่
เออผู้เดียวนั่นแหละ
น้อย
น้อย
แบบว่าพ่อใหม่นี่มาอยู่เฮือนแล้วบ่
เออมันอยู่พี่เลย
แต่พอเราให้แล้วเนาะพอเราให้ได้
โอ้ไปลูกเราแบบแพงได้พอใหม่
แรงเลย
ดีได้ยังมากินซื้อให้เบิด
อ๋อ
ได้ยังมาซื้อให้เบิดอืม
แล้วสิจ้างพ่อเขามานอนบ้านก็เรายังบอกเขา
<laughs>
จ้างให้พ่อเขาไปนอนบ้านนอนมันรุดมันรายตะกี้เห็นพ่อนอนนาคนเดียวญาติ
ญาติเขาไปยิงบ่
เออญาตินั่นแหละลูก
ญาติจักคือยังน้อยแล้ว
ของตาเห็นนี่แหละมันรุ่นรายตะกี้
อือ
ลูกก็สิจ้างพ่อก็มานอนพ่อก็มายอมเขา
จ้างจ้างลูกหันแล้วบ่เขา ตายก็ยากูเราอ่ะ
เอาแล้วสั่งว่าแท้เนาะ
อยู่คนเดียวแล้วได้เราค่อยแรกค่อยพ้นเราไปเข้าบ้าน
อืม แม่นคันนางแตงอ่อนนี่อยากได้ผัวนะต้องแจกข้าวก่อนคันเอาผัวมาอยู่นี่แล้วมาบีบคอหรือใดก็สิบอกให้
เดี๋ยวเรายังไม่ได้กินข้าวแจก
เนาะ
เราให้แล้วเอา
เอาคือคักๆได้เจ้า
เราหาว่าลิ้นสู้ได้เนาะ
ว้าวบ่ทันได้ตายเลย
ไปแล้วมาทำกินข้าวแล้ว
จะให้กูตายเลยบ่
หั่น
แม่ก็เลยว่ายอก
จึงจะเอาผัวใหม่แล้วก็สิว่าแล้ว
ว่านี่ก็เพิ่นว่าหยอกในสาวคนกับแม่ก็เลยหยอกซะอืมเจ้าจะได้ผัวบ่วะอืมได้จะเอาผัวคนนั้น
อ่า อันดับแรกให้เจ้านั่นก็เด้อ
ตัวเองอยากได้ผัวว่าให้หมู่
ตัวเองนั่นแหละ
อันเด
อย่าเอาเมียใหม่ค่ะ
้
เอา
อยากเอาเมียใหม่เพิ่นว่า
นั่นเลย บ่ทันได้หึงบ่พอตายฮอดสามมื้อเลยได้ผัวเลยแค่กระแตกข่าว
เราเราฟังคนเว่าสิเว่าอย่างนี้ว่านะสาวจะกระทงดอกไม้ว่าว่ะ
ยังออกยังออกเออเต้เออผู้ผลิตอยู่ผู้
คน
พากันผลิตหวย
นี่แหละพี่น้องเนาะเว้าพื้นลูกพื้นเมียพื้นผัว
แม่
เวลาตายปะกันแล้วก็สุดท้ายก็สร้างครอบครัวใหม่มันก็บ่ผิดดอกแต่ว่า
เออ
ต้องเวลาที่เหมาะสมและควรก่อน
เด้เด้
แต่มึงเวลามัน
เนาะ
เด้เด้เด้
ก่อน
อืม
เด้ไปเล่นโพน
เด้
อย่าพอตีกันเด้อเด็กน้อยเด้อ
โพน
ไปแม่
ฮ้อนไปดงเสือน่ะโอ้ย
นั่น เอิ้นหยัง
โอ้เอิ้นไผน่ะ
ไปเนี่ยเออ
เอ้ย
เป็นตู้เตียนบ่
แม่น
เนี่ย
ตู้เตียน
ตู้เตียน
เอายังได้ไหม
อ๋อ
ไปมา
มาเล่าเรื่องผีนำกันเด้เนาะเรื่องผี นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แต่เก่าไปหลายคนมานอนนำเนาะคืนนี้ก็มีแต่แม่กับ
เฮ้ย
อ่ามันเริ่ม
เจี๊ยบ
เฮิงละเฮ้ยทิศหนึ่งละบ้านเฮาเองเต็กบ่
หลายมื้อแล้ว
เขาก็เมื่อคือใส่ก็เมื่อไผเมื่อมันเลย
ไผบ่มันตั้งแต่สองมื้อ
ไปก็สิเมื่อกับป้าลูกมันเลยอยู่กับลูก
มันบ่เออมันบ่เป็นตาเยอะหลายๆคนไปก็บ่อยากมาแล้วมันก็เป็นอยู่แค่
มันโยมมาแล้ว
บ่แม่นว่าก็บัดนั้น
อืม
ถ้ามันยังก็มาแล้วเรียกแล้วงานแล้วเขาก็เมื่อ
ตั้งว่าวในบ้านนั่นนี่คำแล้วแล้วแล้วรถอ่ะ ก็บ่มีเอื้อยน้องหลายมาแล้วหุ่มเลยแล้ว
เฮ้ย แม่นแล้ว
บ้านมันคือบ้านอื่นเขาบ้านชนะชัยเขาบ่แม่นว่าวดอก
นี่หมอก็บ่ถูกเก็บคะแนนชน
จนเขาไล่หนี
จนได้ไล่ให้หนี
เขาก็ไล่หนีจึงได้หนีแต่เฮือน
อ่า
เขาลิ้นอยู่หันไหนบ้านคือชนะชัยบ้านเก่า
มาเต็มอยู่หั่น
แม่น
ไผก็มักเนาะ
แม่นลิ้นไพ่อยู่หันแหละ
ป้าไฟนี่แหละเวิร์ดคืนแจ้ง
อ
ไฟื
ม
กับกระเพกับเหล่านี่โอ้แม่จึง ขออนุญาตบาทคำว่าที่ชุมเจ้าเสียมาใส่กลางคืนนี่ไปซื้อใส่ก่อน เขาอยู่แล้วบาทนี้
อืม